สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้เจอกันอีกแล้วเนาะ คือป้าแก้วไปอ่านเจอนะคะ จากใจชายไทยที่แต่งงานกับภรรยาฝรั่ง อยากเข้าใจว่าทำไมคนไทย <coughs> จำนวนหนึ่งถึงเป็นแบบนี้นะคะเขาบอกว่า <coughs> คือสมาชิกของพันทิปนะคะ หมายเลข 1766278 นะคะ เขาบอกว่าเขาแต่งงานกับภรรยาชาวอเมริกันนะคะ มีลูกด้วยกัน2คน ครอบครัวก็อาศัยอยู่ในกรุงเทพนะคะ คือเมียย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ลูกก็เรียนที่นี่ใช้ชีวิตตามปกตินะคะ ร่วมกันกับคนไทยเขาก็ทำงานนะคะ เมียก็ดูแลลูกเต้านะคะ แล้วค่อนข้างจะมีอายุแล้วไม่ใช่วัยรุ่นนะคะ หลายๆครั้งเหมือนคนไทยนะคะ มักจะมีปฏิกิริยา คือเวลาเขาออกไปไหนด้วยกันเป็นครอบครัวหรือไปไหนสองคนนะคะ จะมีปฏิกิริยาแบบ คือเขาสามารถมองได้เลยว่ามันไม่ปกตินะคะ เขาก็เลยอยากมาแบ่งปันแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า ตั้งแต่สมัยคบกับแฟนยังไม่มีลูกด้วยกันหลายครั้งที่ไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะก็จะมักจะพบสายตานะคะ ที่ชี้ชวนหรือชี้มาที่คู่ของเขาเหมือนความรู้สึกของเขาเขาบอกว่าเหมือนเป็นตัวประหลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะซึ่งก็เข้าใจว่าหลายคู่นะคะ คงจะมองแปลกๆที่ชายไทยกับสาวฝรั่งเราจะไม่ค่อยเห็นกันนะคะ จะเห็นกันกับสาวไทยกับฝรั่งมากกว่านะคะ อันนี้มันก็เลยเป็นเรื่องแปลกๆที่เขาบอกว่าเขาเป็นบางครั้งก็เคอะเขินๆนะคะ ซึ่งเขาก็คิดต่างๆนานานะคะ อาจมองว่าไม่เหมาะสมมันน่าเกลียดอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ อันนี้เขาคิดของเขาไปเองนะคะ คือหลังจากที่โดนจับจ้องโดนมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อ2คือเจอกับตัวเองหลายครั้ง คือเจอผู้ชายไทยนะคะ จากหลากหลายช่วงอายุนะคะ ตั้งแต่ผู้บริหารอาจารย์มหาวิทยาลัย หรือแม้แต่วินมอไซค์นะคะ ก็จะเริ่มถามว่าเฮ้ยคุณไปเจอเมียที่ไหน เจอกันที่ไหนสัญชาติอะไรทำไมถึงจีบเขาเก่งเขาได้เก่งนะคุณอะไรประมาณนี้คือเก่งในลักษณะนี้ก็คือส่วนใหญ่มีแต่ผู้ชายมาฉกเอาผู้หญิงไทยไป แต่คุณสามารถไปฉกเอาผู้หญิงฝรั่งมาด้วยได้ คุณสุดยอดอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ข้อ3นอกเหนือจาก2ข้อนั้นแล้วก็ยังมีคนถามว่าจีบกันยังไงอะไรแบบนี้รู้จักมักจีไปเจอกันที่ไหนเลี้ยงดูกันอย่างไรนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อสุดท้ายก็คือลูก2คนมักจะไม่พอใจนะคะ คือมักจะมีคนไทยบางคนนะคะ มักเข้ามาคือเห็นความน่ารักของลูกเขาก็จะเข้ามากอดมาหอมหรือว่ามาจับเนื้อต้องตัวซึ่งเด็กเขาจะไม่ชอบนะคะ ก็เลยบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาก็ไม่ได้เหมารวมนะคะว่า คนไทยจะเป็นแบบนี้ทุกคนแต่ก็แปลกว่าทำไม ยุคสมัยนี้แล้วทำไม ยังมีคนมีความคิดแบบนี้นะคะซึ่ง ป้าแก้วคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่แปลกนะคะไม่แปลก สาวไทยที่มีสามีต่างชาติก็จะเจอแบบนี้เหมือนกันนะคะแต่ด้วยว่า เขาอาจจะยังไม่ชินนะคะสาวไทยบางคนก็ยังไม่ชินนะคะที่โดนจับจ้อง นะคะคือเราต้องไม่สนใจว่าใครจะมองเราแบบไหนอย่างไรนะคะ คือ ชีวิตของฉันนะคะคู่ก็คู่ฉันใครจะมองยังไง ก็มองไปนะคะมันเป็นปัญหาของเขานะคะอยากมองเขาอาจจะมองแบบชื่นชมก็ได้อุ้ยน่ารักคู่นี้เหมาะสมกันก็ได้อะไรแบบนี้นะคะเราต้องคิดบวกไว้ถ้าไปคิดลบไว้เขาจะมองว่าน่ารังเกียจหรือเกาะผู้หญิงกินหรืออะไรแบบนี้คืออย่าไปมองลบนะคะเขาอาจจะชื่นชมเราก็ได้นะคะเหมือนเมื่อก่อนป้าแก้วก็มอง ฝรั่งนะคะเวลาเดินไปไหนมาไหนกับเมียเขานะคะ <coughs> หรือเดินไปไหนมาไหนกับผู้หญิงไทยป้าแก้วจะชื่นชมนะคะเพราะอะไรเพราะฝรั่งเขาจะจับมือแฟนเขาตลอดนะคะแล้วก็ มันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยเห็นนะคะว่าคนไทยจะจับมือถือแขนกันเดินนะคะ มันเป็นอะไรที่ป้าแก้วชอบอะนะคะก็มองแบบชื่นชมแต่ก็ไม่ได้มองแบบน่าเกลียดนะคะแต่บางคนก็มองแบบเสียมารยาทจริงๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องการแตะเนื้อต้องตัวไม่ต้องเป็นลูกฝรั่งหรอกอย่างลูกเราเหมือนกันนะคะคือเราก็ไม่อยากให้ใครมาสัมผัสมาแตะเนื้อต้องตัวมากอดมาหอมมาอุ้มอะไรลูกเราถ้าคนไม่รู้จักกัน นะคะคือคุณสามารถชื่นชม ลูกของคนอื่นได้แบบห่างๆคือแบบน่ารักโอ้ยน่ารักจังคือชื่นชมแค่นั้นไม่ต้องมาถึงเนื้อต้องตัวจับเนื้อต้องตัวเด็กหรืออะไรแบบนี้นะคะไม่ต้องนะคะมันเป็นมารยาทขั้นพื้นฐานขนาดเราเลยยังไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับลูกเราเลยใช่ไหมคะต้องเอาตัวเอง เป็นความคิดของตัวเองใจเขาใจเราด้วยนะคะไม่เฉพาะ เด็กลูกครึ่งหรอกนะคะอย่างเราเห็นเด็กน่ารักน่ารักแล้วก็มาอุ้ยน่ารักจังเลยแต่เราจะมีเส้นกั้นว่าเราจะไม่ไปแตะเนื้อต้องตัวเขายิ่งอยู่เมืองนอกเนี่ยอยู่ๆคุณจะไปอุ้ยเห็นเด็กน่ารักถ่ายรูปเขาแชะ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 หรือว่าเข้าไป ลูบหัวลูบหางจับเนื้อต้องตัวลูกเขา ไม่ได้นะคะเขาสามารถแจ้งความจับตัวคุณจับคุณได้นะคะกฎหมายที่เมืองนอกมันค่อนข้างจะรุนแรงและเซนซิทีฟเรื่องเด็กมากนะคะอันนี้อยู่เมืองไทยก็คงถ้าสมมุติว่าเราจะเอาเรื่องก็เอาได้นะคะแต่คนไทยนะ เป็นอารมณ์อร่วยอย่างนั้นอย่างนี้นะคะก็ไม่เป็นไรหยวนๆนะคะแต่ก็เก็บความไม่พอใจไว้ในใจอย่างลูกดาราเหมือนกันนะคะ เขาอุตส่าห์พาลูกเขาออกมาให้คุณได้เชยชมชื่นชมอะไรแบบนี้คุณชอบเด็กคุณชื่นชมเด็กอย่างนั้นอย่างนี้เป็น FC ของลูกดาราแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปจับเนื้อต้องตัวเขา เด็กนะคะไม่มีสิทธิ์นะคะ เนาะอันนี้ป้าแก้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังว่าไม่ใช่เฉพาะแต่คุณเจ้าของกระทู้นี้เท่านั้นนะคะคือ ทุกคนนะคะที่แต่งงานกับต่างชาติต่างภาษาไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเป็นจีนเป็นอะไรก็ตามที่ไม่ใช่คนไทยนะคะ คนไทยก็มักจะมองนะคะคือเขาก็มอง มันก็แปลกดีนะคะ เขาก็มองมันเป็นเรื่องปกติของคนนะคะ อย่างอยู่เมืองนอกเนี่ยอย่างเขาว่าไม่สนใจ กันและกันซึ่งบางคนเขาก็ยังมองอยู่นะคะป้าแก้วออกไปในเมืองกับ สามีเนี่ยบางครั้งคนเขาก็มองที่เรารู้ว่าคนมองก็เพราะว่าเรามองตอบเขาไงคะใช่ไหมคะคือถ้าเราไม่สนใจไม่มองไม่อะไรเราก็จะไม่รู้ว่าใครมองเราหรืออะไรแบบเนี้ยคือเราอาจจะไปสนใจเขาก่อนก็ได้เขาก็เลยมองกลับมาที่เรานะคะอันนี้เราต้องคิดแบบในมุมแยกๆต่างๆด้วยเนาะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นอีกเรื่องนึงนะคะที่อาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้แต่อาจจะเป็นปัญหาของเขาแต่อาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่เขาก็เอามาชี้แจงนะคะเหมือนมาระบายให้ฟังนะคะว่าเฮ้ยมันยุคสมัยนี้แล้วทำไมยังมีคนความคิดแบบนี้นะคะ อ่ะวันนี้ป้าแก้วก็ไปแล้ววันนี้จริงๆว่าจะไปทำงานนะคะแต่ตื่นขึ้นมา พอลุกขึ้นแล้วมันหน้ามืดนะคะหน้ามืดก็ล้มอยู่ข้างเตียงดีว่าแฟน เขาเห็นนะคะเขาก็เลย บอกว่าอย่าเพิ่งไปทำงานเลยวันนี้นะคะก็แต่ว่า supervisor หัวหน้างานตรงของป้าแก้วก็ โทรมาถามนะคะ ก็ถามว่าเป็นยังไงอาการดีขึ้นแล้วยังป้าแก้วบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้ฉันว่าจะไปทำงานแต่ว่าฉันเป็นแบบนั้นแบบนี้ก่อนแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้ฉันไปทำงานแน่นอนเขาบอกว่า ถ้าคุณยังไม่หายดีก็อยู่พักก่อนก็ได้นะคะ คือแต่ว่าเราอยากไปทำงานเนาะ เขาบอกว่าโอเคงั้นก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะซึ่งหัวหน้างานป้าแก้วน่ารักนะคะเพื่อนร่วมงานก็น่ารักทุกคนนะคะแต่ป้าแก้ว <laughs> ป้าแก้วอาจจะไม่น่ารักสำหรับเขาก็ได้เพราะว่าบางครั้งป้าแก้วเป็นคนชอบพูดเสียงดังชอบเหวี่ยงชอบวีนในบางครั้งนะคะแต่พอเรารู้สึกตัวเราก็จะขอโทษเขาอะนะคะแต่ว่าในการทำงานเนาะคือเราต้องการให้มัน สำเร็จลุล่วงไปก่อนแต่เขาไม่ทำอะไรไม่ทันใจเรานะคะเขายังเล่นๆยังอะไรกันอยู่บางครั้งเราซีเรียสแต่ว่าเขาก็ยังเล่นๆกันอยู่เราก็จะมีเหวี่ยงมีวีนใส่เขาบ้างนะคะ <laughs> ซึ่งนิสัยไม่ดีนะคะแต่ว่าเขาก็รู้นะคะเขาอันนี้คิดเอาเองนะคะเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าเราเป็นแบบนี้เขาก็ไม่ถือสานะคะหรือเขาอาจจะถือสาในใจก็ได้นะคะด่าเราในใจเนาะใครจะรู้แต่ว่าเราต้องเข้าข้างตัวเองก่อนว่าเขาเข้าใจเรานะคะ <laughs> ต้องมองบวกไว้ก่อนนะไปแล้ว